ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ สิบสาม จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรมีใครติดมาบ้างนั้น พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสาม จัดมาให้ชมกันในระบบ สาม ห้า สอง แหละครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ สัปดาห์นี้ยกให้ดาบิด เดเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองเซฟในช่วง สาม นาทีแรกของเกมคือจุดสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เพลี่ยงพล้ำต่อเชลซีนะครับ โดยประตูที่เสียคงไม่สามารถกล่าวโทษอะไรเขาได้ และผลเสมอจากเกมนี้นับเป็นแมตช์ที่ แปด แล้ว ที่ปีศาจแดงไม่แพ้ในเกมลีกต่อสิงห์บลูส์นะครับ มาดูแผงหลัง สาม คนกันบ้างครับ คนแรกยังมาจากแมนยูนะครับ เอริกไบจี้ ได้โอกาสลงสนามในวันที่ตัวจริงอย่างแฮร์รี่แม็กควายติดโทษแบนนะครับ และแนวรับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังล่ะครับ จัดการแนวรุกของเชลซี เคลียร์บอลตลอดทั้งเกมถึง หก ครั้ง แล้วก็ตามแท็กเกิลสำเร็จอีก สอง หนนะครับ ผู้เล่นกองหลังคนต่อมายกให้เฟอร์จิลฟันไดจากหงแดงลิเวอร์พูลครับ ในโลกนี้เขามีผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟไม่กี่คนนะครับ ที่สามารถทำประตูได้เหมือนเฟอร์จิลฟันไดซัดใส่เซาท์แฮมป์ตัน และจากลูกฟาดยิงช็อตนี้ที่ถวายผ่านโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำให้ หก จาก สิบเอ็ด ประตูของแนวรับดัชเกิดขึ้นจากการแอสซิสต์ของแบ็คขวารุ่นน้องรายนี้แหละครับ กองหลังคนสุดท้ายยกให้นูโน่ตาวาเลสจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ลูกแอสซิสต์ให้กับบุกโยซาก้าทำประตูถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆ และผลงานโดยรวมน่าพอใจนะครับ มีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอด เก้าสิบ นาทีแหละครับ มาดูแผงกองกลาง ห้า คนกันบ้างครับ คนแรกคือบุกโยซาก้าจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ซาก้าสร้างความปั่นป่วนต่อนิวคาสเซิลในช่วงต้นเกม แต่ฝั่งทีมเยือนก็รอดตัวไปได้นะครับ อย่างไรก็ดีสุดท้ายดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปี เล่นงานสลิกาจนได้เมื่อทำประตูเบิกร่อง ก่อนที่สุดท้ายจะคว้าชัยได้สำเร็จนะครับ ซาก้าทำประตูและแอสซิสต์ได้ตลอด สาม เกมหลังสุด ที่เจอกับนิวคาสเซิลบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับ คนถัดมายกให้เจมส์แมดดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ นอกจากจะทำประตูให้เลสเตอร์ออกนำวัตฟอร์ดไปก่อนแล้ว เจมส์แมดดิสันยังทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนมีสกอร์นะครับ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปี สามารถทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ จากการลงสนาม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นัดนะครับ คนถัดมายกให้ติอาโกอัลคันตาร่าจากลิเวอร์พูลครับ ฟอร์มดีต่อเนื่องทำให้แดนกลางไหลลื่น และยังทำประตูได้ สอง เกมติดต่อจากเกมยุโรป และจนถึงตอนนี้พลพรรคของหงแดงสอยตะข่ายคู่แข่งไปแล้ว สามสิบเก้า ประตูจาก สิบสาม นัดในลีก ซึ่งเป็นตัวเลขมากที่สุดที่พวกเขาทำได้ในจำนวนเกมที่เท่ากันนะครับ กองกลางคนต่อมายกให้จอห์นแม็กกินนะครับจากแอสตันวิลล่าแม็กกินน่าจะมีประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกมแต่โชคร้ายลูกยิงของเขาถูกบิเซนเต้ไกวต้า super save ไปได้ถึงกระนั้นก็ดีมิดฟิลด์พันบูลูกทีมของสตีเวนเจอราร์ดก็จัดการยิงประตูได้แบบเฉียบขาดด้วยเท้าซ้ายนะครับและแข้งทีมชาติสกอตแลนด์จัดการตัวเองทำสถิติเทียบเท่ายิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นที่แล้วโดยเขายิงไปสามลูกจากสิบสองเกมในปีนี้แหละครับ กองกลางคนสุดท้ายยกให้อิลคายกุนโดกันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เบิกสกอร์แรกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำนะครับและก็ยังถวายพานส่งบอลให้กับแฟร์นันดินโญ่บวกประตูที่สองเพิ่มด้วย ส่วนคู่หน้ายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ครับคนแรกยกให้ดิโอโกโชต้าจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ จังหวะทำประตูของโชต้าราวกับฉลามได้กลิ่นคาวเลือดเขามักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอนะครับและเกมถล่มเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นอีกเกมที่เขาแสดงศักยภาพในด้านนั้นออกมาล่ะครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายขอยกให้กับเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้เสือแก่ไม่สิ้นลายนะครับคำนี้ใช้ได้กับเจมี่วาร์ดี้จริงๆเจ้าตัวยังคงเป็นตัวอันตรายต่อแนวรับคู่แข่งเสมอนะครับและประตูที่ทำได้ใส่วัตฟอร์ดนั้นถือว่าเฉียบขาดมากส่วนลูกโขกก็ยอดเยี่ยมเลยล่ะครับวาร์ดี้พาตัวเองไปทาบสถิติการทำประตูของเอียนไลท์ที่ทำไว้ที่เก้าสิบสามประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับเฉพาะจำนวนที่เกิดขึ้นเมื่ออายุสามสิบปีนะครับนอกจากนี้มีแฮร์รี่เคนหนึ่งร้อยแปดประตูและก็โมซาลาห์หนึ่งร้อยหกประตูเท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขานับตั้งแต่มกราคมปี สองพันสิบเจ็ดละครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสาม คอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม